จักที่จะรักใครสักคนหนึ่งแล้วก็ยอมถวายชีวิตไปทั้งชีวิตให้กับคนนี้เลย
ถวายชีวิตเลยนะ
ถวายชีวิตค่ะหนู
เรียกว่าอย่างนี้เลยแล้วกันเรียกว่าอย่างนี้
เป็นหนุ่มใหญ่ที่ถวายชีวิต
เออเป็นหนุ่มใหญ่ที่ถวายชีวิตให้นักแสดงเหรอคะ
แต่ว่า ต้อง ต้องดูว่าจริง ๆ เมื่อชาติที่แล้วอ่ะเขาไม่ได้เจอกันไงอย่างที่บอกแต่เมื่อย้อนเวลากลับมา
ค่ะ เออ
มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นต้องมาดูว่าอะไรที่ทำให้เขาสองคนเจอกันเพราะด้วยเหตุผลอะไรแล้ว
อ่า ค่ะ
มันจะมีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องดูใช่
นี่ต้องไปดูกัน แต่ที่สำคัญคือเราเห็นลุคต่างๆของคุณปอนเยอะมาก ตั้งแต่ใน Official Pilot แล้วมาถึง Trailer คุณมีหลากหลายลุคมาก เพราะคุณได้เป็นนักแสดงถูกไหม
ใช่ ในเรื่องคือเป็นนักแสดงด้วย
อ่า
มันเลยเป็นความซับซ้อนในเรื่องที่เอ่ออามินเนี่ยต้องเป็นอามินที่อายุ
ค่ะ
สี่สิบ กว่าเกือบ ห้าสิบ
อ่า
กลับมาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเป็นเออกลับมาอยู่ในร่างเด็กอีกครั้งหนึ่งและร่างเด็กนั้นน่ะต้องไปแสดงละครอีกหลายเรื่องด้วย
อ่า ค่ะ
มันเลยเป็นการเปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครเปลี่ยนแบบไปเรื่อยๆเลยครับ ก็ท้าทายมากๆ
อืม